สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมา react teaser ของ Bangkok Boy นะครับ เป็น final เลย 3 2 1 up อ่ะจับมือจับมือ ready 3 2 1
เก๊กจังอ่ะ
โอ้สวยสวยสวย
อุ้ย
아 키메로토 키메.
อ่าเทพหล่อมาก
지현이 형 지현이 형.
โอ้แต่วิวสวยมากเลยนะ
หวานมากอ่ะ
네가 지금 느끼는 감정은 나에 대한 감정이 아닐 거야.
เตรียมรับมือกับความมั่งคั่งหรือยังครับประธาน
สงสัยจะคุยกันครั้งสุดท้ายจริง
저는 개인적으로 온이 좀 약간 표정이 잘
ๆเรื่องไหมล่ะ
แกต้องสืบทอดทุกอย่างจากฉัน แกไม่มีวันจะได้อยู่กับไอ้ซัน และถ้าเกิดฉันรู้สึกว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นเมื่อไหร่ ครอบครัวของมันทั้งหมด ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับมันต้องตาย
เท่ากับว่าเขตนี้เนี่ยที่พ่อมี
ได้
ไม่มีใครที่สามารถดูแลเขตได้
โอ้โหน่าจะพืบเลยนะโอ้ยทำไมผมไปรับบทอย่างเงี้ย
อย่าเลือดร้อนให้มาก เป้าหมายสำคัญกว่าความสะใจส่วนตัว
형 첫 살인.
ถ้ากูไม่ได้กูจะฆ่าคนได้เลยสัตว์ถ้ากูไม่ตายมึงไม่มีวันได้สงบสุขหรอก
ซันกูดีใจว่ะที่มึงจะกลับมารวมกลุ่มกันอีกครั้ง
หมายหัวโล้นแล้ว
นี่
เอาดี
นี่ไง
ต่อยเขาด้วยอ่ะ
อันนั้นโดนจริง
กูจะลบชื่อบางกอกบอยออกจากสารระบบ พวกมึงรู้แล้วจะไม่ต้องทำยังไง
แต่มิสเตอร์โจเขาสัญญาไว้นะว่าเขาจะเอาพื้นที่เก่าของพ่อเรากลับมาให้พวกเราดูแล
น่าเสียดายนะทั้งที่คิดว่าพวกเราน่าจะเข้ากันได้ดีแท้
เราหนีกันแทบตาย
Acting เก่งนะพี่เทปแบบจัดเต็มเลย
ช็อกเลยชินุกิ
Good, good, good.
Good, good,
Oh, Editing is perfect.
good. Yeah.
Oh, editing is perfect.
Perfect,
Yeah. Good, good.
รู้สึกดีครับ แล้วก็จริง ๆ มันมีหลายอารมณ์เนาะในนี้มันมีหลายอารมณ์นะ แล้วก็ You like this?
아, 근데 편집을 너무 잘한 것 같아. Editing is really perfect. It's amazing.
It's amazing.
Yeah, really, like really.
ชอบไหมชอบไหม You like this?
ชอบมาก
ชอบมาก
ชอบมาก really. จริงๆ
ชอบอันนี้ ชอบอันนี้ใช่ มาก
So by the way, really, really nice.
오케이, 오케이. 오호. 아, 좋은데?
생각보다 잘.
마지막이 너무 좋은데?
반전.
สุดท้ายดีมาก
아, 너무 놀랬다.
깜짝이야.
ตกใจตอนสุดท้ายมาก
ใจมาก
มันออกมาดีกว่าที่ผมคิดนะครับว่าตอนถ่ายก็แบบไม่เห็นภาพว่าจะเป็นออกมายังไงอะไรเงี้ยพอเห็น teaser อะไรอย่างงี้แล้วก็คิดว่าน่าจะออกมาสนุกมากเลยครับ ชอบมากครับ 형은 소감 어때?
생각보다 색감이 너무 뭔가 되게 다양하게 잘 나온 것 같아서 좋고 그리고 빨리 빨리 보고 싶어요. 진짜로.
재밌을 것 같죠?
진심으로 재밌을 것 같아요.
เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้าง
คือแบบอึ้งหลายจุดมากเลยค่ะ คือแบบว่าเซอร์ไพรส์หลายจุดมาก คือโดยเฉพาะแบบช็อตสุดท้ายคือ
อึ้ง
หน้าแดง
มันเป็นยังไงมัน
ก็แบบดูตัวอย่างแล้วคือรู้สึกว่าน่าดู น่าดูไหมพี่จ๋าว่า
น่าดู น่าดู รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่อยากให้ทุกคนได้ดู แล้วก็พวกเราตั้งใจกันมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าพอมาดู teaser อะมันมีหลายซีนหลายฉากที่มันค่อนข้างเซอร์ไพรส์ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในทุกซีนไง
เซอร์ไพรส์จัดเลยแหละ
เซอร์ไพรส์แบบ
ตกใจอะเมื่อกี้
ตกใจตกใจไหม
สุดๆค่ะตกใจมาก
เอาไปรอดูกันเอง
พี่ใหญ่แห่งบางกอกบอย
ชอบแบบว่าตอนเปิดตัว มิสเตอร์โจกับมาดามเหยาเขาคุยกันอะมันดูแบบ มันดูรุ่นใหญ่จริงนะมันดูแบบ มันดูมีความแบบ ไอ้นี่แหละ แม่งตัวใหญ่
เอาจริงที่ผมดู teaser
มึงออกมาไหมเมื่อกี้
ออกมาประมาณนับวิประมาณ5 วิป่ะ
ต้องตัดใหม่แล้วครับต้องตัดใหม่แล้ว
ต้องตัดใหม่แล้วนะครับผมรู้สึกว่า
ไม่ออก
ผมออกน้อยไปครับต้องตัดใหม่นะ teaser นี้เนี่ยแต่ว่าเอาจริงๆนะ
ตัวละคร secret
เขาแอบไว้เปล่า
เอานี้อันนี้สาระนะสาระจากที่ผมดูนะผมรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้มีความแปลกใหม่รู้สึกว่ามีกลิ่นอายของความเป็นเกาหลีแล้วก็ mood ภาพ and tone หรือว่าสถานที่ที่เขาไปใช้ถ่ายทำเนี่ยรู้สึกว่า มันดีแล้วก็ทำให้ภาพรวมของซีรีส์หรือว่าตัว pilot เรื่องนี้คือแบบน่าสนใจมากนะครับแล้วก็มีหลายๆซีนเลยที่ผมรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมากๆขนาดผม ถ่ายด้วยกันนะ อะไรอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรคือขนาดผมถ่ายด้วยกันนะแต่บางอันนะเราไม่ได้อยู่ในฉากด้วยพอเรามาดูอ่ะเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอ่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันเราสนุกเพลิดเพลินกับมัน1 นาทีคือน้อยมากผมรู้สึกว่าเหมือนดูไป10 วิเองอ่ะเพราะว่ามันเพลินมากๆซึ่งน่าติดตามมากนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับบอกเลยว่าจะพลาดมากๆนะครับ
คอมเมนต์คนอื่นเขาก็พูดไปหมดแล้วคนสุดท้ายซะด้วย
ก็รู้สึกยังไงตอนที่ตัวเองออกมา
รู้สึก
อุ้ยเธอเท่สุดเลยนะใน teaser
เปิดตัวมาโคตรเท่อะ
โอ้สมัยนั้นเอากูดีใจว่ะที่มึงกลับมานะไอ้สัตว์
เอ้ย ท่าอะไรท่าอะไร
ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือก็เหมือนทุกคนครับที่รู้สึกว่าเอ้ยบางซีนไม่ได้เข้ามาด้วยก็เลยแบบพอมาเห็นใน teaser จริงๆอ่ะก็แบบเอ้ยว้าว oh my god แบบเฮ้ยมันเราไม่ได้อยู่ดูแล้วพอมันออกมาเป็นภาพจริงๆแล้วมันตะลึงมันน่าตะลึง
ใครที่กำลังแบบหาซีรีส์วายที่รู้สึกว่าครบรสนะครับแล้วก็มีความแปลกใหม่นะบอกเลยว่า The Bangkok Boy เนี่ยครบทุกรสแล้วก็มีความแปลกใหม่ของคนเกาหลีแท้ๆเลยนะครับเวลาเราสื่อสารเราต้องสื่อสารเป็นภาษาเกาหลีบ้างบางคำนะครับก็รู้สึกว่า จะเพลิดเพลินไปกับการได้ฟังสำเนียงเกาหลีแล้วก็ไทยผสมกัน
ทุกวันนี้พูดได้อยู่หนึ่งคำอันยองอันยอง
안녕하세요 사랑해 사랑해
เฮ้ยจะเรียนมีดา
บ๊ายบายค่ะทุกคนฝากพวกเราด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
บ๊ายบาย